บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ ระออครับ ระออ กุระกุได หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟซี เดี๋ยวนะ ไปลงอะไรเนาะ <coughs> ไปลงไฮ่นา 3 มื้อ 4 มื้อนะผม ข้าวสุกแล้วครับ เอฟซี นะ นกก็หลายนะ ว่าแม่นบ่มีนกนะครับผม เอฟซี เฮ้ย ว่าแม่นนกบ่มี ที่ไหนได้นะครับ เต็มนะ เอฟซี นะ ข้าวก็เริ่มล้มระเนระนาด เอฟซี นะ ดู แบบนี้เกี่ยวยากหน่อยนะครับผม เอฟซี นะ งานเข้าแล้ว นกเฮ็ดข้าวกันนะพี่น้อง นกเสียหาย เผลอไป 2-3 มื้อนะครับผม ว่าแม่นบ่มีนกนะครับ <laughs> เฮ้ย ตายแล้ว หมดข้าวผม นี่สินะ โดนนกจัดการไปก็หลายรวงหลายเมล็ดเหมือนกันนะครับผม ดู ฝั่งนี้เสียหายหมดเลย โอ้ พลาดแล้ว พลาดแล้ว เผลอไป 4-5 มื้อนะครับผม ดูนกไม่หนีนะครับนะ ถามโยนก่อน เสียของหมดเลย ไปเลยครับ แบ่งกันกิน ดู เสียหายหมดเลยสิ ดูนกมันทำอะไร เมล็ดลีบ นี่คือยังไม่หล่น เม็ดยังไม่หล่นนะ คือมันจะบีบออกกินเฉพาะน้ำนมนะผม แต่ก็เสียหายไปเยอะพอสมควรครับผม เซ็งเลย เซ็งเลย อีกไม่กี่วันน่าจะเกี่ยว น่าจะไม่เกิน 10 วันก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับ FC พลาดแป๊บเดียวนะครับผม เสียหมดเลยนะครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ